พอแล้วมั้ง <laughs> ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับทีมงาน เฮียทูนครับ โอ้ได้งานใกล้ๆเลยสบายเลย ถมไปถึงโน่นเลยบ่
เอาจะ50,000ก่อนนะก็มี50,000เศษ
50,000อันวิ่งมาเที่ยวเท่าไหร่จักบาท
ลดเหลือ120 บาท
ลดเหลือ120 บาทวิ่งจากนี่ออกมานี่
ครับครึ่งกิโลไปครับ
โอ้ยถ้ามีรถก็น่ามาวิ่งอยู่
ใน
<laughs> โอ้ย
ครึ่งกิโลไปกับ
อ๋อครับผม120 บาทสบายๆเลย อันนี้ก็เฮียทูนนะครับหน้าตาหล่อเหลาเอาการเหมือนกัน แหมอันนี้ก็รถไถเจ้าของเนาะ รถไถเจ้าของกับไอ โกเบ140ป้ายแดง นี่ เขาเรียกว่าเท่าแก่ใหม่ใจถึง ตรงนี้ก็ 50,000แต่ตรงนี้มันสูงเนาะ
ครับนี่มันเป็นร่องน้ำ
โอ้ประมาณเม็ดหนึ่งใช่ไหมได้ไหมนี่เม็ดหนึ่ง
อันนี้เมตรนึงครับ
เม็ดหนึ่ง
แต่ร่องนี้2 เมตรกว่าประมาณร่อง
ครับโอ้ อ่ะ มาเราก็สอบถามเฮียทูนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหนักกว่าเขาแต่ว่ารถคันเนี้ย เฮ้ย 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 โอ้ <laughs> เดี๋ยวก็ไปชนผารถไถหรอก <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้โห <laughs> ไป พอ
พวงมาลัย power ครับ
อ๋อนาเดียบอกว่าพวก <laughs> โอ้ จะเก่าจะใหม่นาเดียบอกว่าผมก็ได้ราคาเท่าเขา <laughs> เจ้า <laughs> โอ้ <laughs> ไป นี่ครับ ราคาเท่ากันครับผม ครับ โอ้ ดินอย่างนี้ไม่ต้องกลัวครับถอยยุบปั๊บยกดำเลยสบายมาก เข้ามาเรื่อยๆครับวิ่งไกลวิ่งใกล้ครับ <laughs> พูดไทยจะตกเขมรพูดเขมรจะตกไทย โอ้ รถนี้ยาว ยาวมากเลย รถคันนี้ โอ้ มีแอร์ด้วย115ครับ ป่ายาวมากเลย เอ้าจะไปไหนมันหักเข้านี่ <laughs> พอแล้วมันจะเตลิดแล้ว พอ ห่วย <laughs> ย่า <laughs> นี่ <laughs> พอไป <laughs> นี่ครับ ก็ เป็นรถช่างนะครับ เป็นรถช่างก็ไม่ต้องห่วงวิ่งได้สบายๆ รถแรง จีราเนี้ยตัวนี้ <coughs> อีก มาเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวประมาณได้ ครับ ได้มือละ200เที่ยว
ได้วิ่งใกล้ๆ เอาไปไหนอ่ะ
เลือกเอาเลย
โอ้ อ้าวดันเลยครับ ขับเองครับขับเองดันเอง แต่ดินอย่างนี้ดันไม่ยากครับดันง่าย อันนี้ MU 5702 MU 5702 เป็น MU มันดูเหมือนรถใหญ่เลย อ๋อ เทโน้นเทโน้นถอยเทโน้น ถอยไปโน้น เออ <laughs> อ่ะเทไปเทไป เลย เพชรสมบัติครับ แต่ตอน แล้วก็ เดี๋ยวเป็นเราต้องโบกรถเขาหน่อยครับ เดี๋ยวตรงนี้ <laughs> เอ๊ะคนนั่งด้วยนี่ไม่ร้อนเนี่ย <laughs> โอ้ อ๋อ แจ๋ว
ติดแอร์ไม่ได้เดี๋ยวหลับ
ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวสบายเกิน
เอา
ต้องแบบสู้ชีวิตอย่างเงี้ย
แล้วพัดลมก็หันแต่หาเจ้าของด้วย
ใช่ใช่ครับมันต้องสู้ชีวิตอย่างเงี้ยครับถึงว่า
ใช่ไหม
ครับ
โอเค
ถ้ามันเย็นเกินมันสบายเกิน
ป้าป้า แล้วคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ